สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นวันหยุดนะคะของหลายๆท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์เดินทางต่างๆ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดอย่าประมาทนะคะ สัปดาห์นี้ภาพรวมสำหรับชาวพฤษภนะคะ คุณจะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความศรัทธานะคะ มีความโฟกัสในเป้าหมายนะคะ ในแผนที่วางไว้อย่างมั่นคง จะทำสิ่งใดก็มีความเคร่งครัดนะคะ เป็นระเบียบเป็นพิธีการได้อย่างดีนะคะ เรื่องของการทำงานนะคะ ใครที่ยังทำงานสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องจุกจิกในที่ทำงานหรือว่ามีเรื่องของการจัดระเบียบการวางแผนเกิดขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ต้องใช้ความอดทนใช้ความละเอียดในเนื้องานนะคะ บางรายก็อาจจะมีเจ้านายหรือว่ามีเพื่อนร่วมงานที่จู้จี้จุกจิกหรือว่าลูกค้านะคะ ที่คุณต้องเอาใจใส่บริการเป็นพิเศษ สัปดาห์นี้ก็เหมาะนะคะกับท่านที่ทำราชการนะคะ เป็นแพทย์เป็นพยาบาลครูบาอาจารย์ต่างๆนะคะ หรือท่านที่มีอาชีพบริการก็เป็นสัปดาห์ที่คุณจะใส่ใจบริการได้เป็นอย่างดีนะคะ เรื่องของการเงินนะคะ มีเกณฑ์วางแผนใช้จ่าย ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของระยะ สั้นระยะยาวนะคะ ที่วางแผนเรื่องของเงินที่จะเตรียมจ่ายออกไปนะคะ รายรับรายจ่ายใช้อย่างเป็นเหตุเป็นผลก็จะทำให้ชาวพฤษภผ่านพ้นสัปดาห์นี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะคะ เรื่องของสุขภาพปานกลางนะคะ ที่ป่วยก็อาจจะแข็งแรงขึ้นพบยาดีนะคะ บางรายที่สุขภาพดีอาจจะมีเรื่องของความเครียดความดัน หรือเจ็บเนื้อเจ็บตัวฟกช้ำดำเขียวปวดเมื่อยได้ง่ายนะคะ อาจจะกวนใจชาวพฤษภ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็เหมาะกับท่านที่มีอายุห่างกันมากๆนะคะ หรือว่ามีอายุที่ห่างกันหน่อยก็จะเป็น คู่ที่ มีความร่วมมือร่วมใจนะคะ เป็นแรงกายแรงใจให้การทำให้ครอบครัวมีความสุขราบรื่นในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ อาจจะพบรักกับคนที่รับราชการนะคะ หรือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่อายุห่างกันมากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะคะ ก็เป็นภาพรวมของชาวพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ